เนื้อหาวิดีโอทั้งหมดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ตัวละครและเหตุการณ์ทั้งหมดเป็นเรื่องสมมุติ มิได้เจตนาทำให้ผู้อื่นเสียหายใดๆทั้งสิ้น
Channel นี้เป็น Channel ที่ดีมากเลยนะครับ คุณควรที่จะกด subscribe ไว้นะครับ และควรจะกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ
อ้าว ป๊อปปี้จะไปไหนเหรอ ไปห้องสมุดน่ะ วันหยุดแบบนี้ยังเข้าห้องสมุดอีกเหรอ ไปเล่นด้วยกันดีกว่า แต่ฉันกำหนดตารางเวลาเอาไว้แล้วนะ ไม่เป็นไรหรอก น่าเดี๋ยวฉันเลี้ยงขนม อย่าดึงสิ เธอคิดว่าฉันเป็นคนเห็นแก่กินหรือไง อย่าทำตัวเหลวไหลสิ ถ้ามีเวลาว่างก็ควรอ่านหนังสือบ้าง แค่ชวนไปเล่นเองนะ ทำไมต้องว่ากันขนาดนี้ ห้องสมุดมันน่าไปนักเหรอ เออ ขโมย ช่วยด้วยค่ะ เจ้าหนู หัดขโมยของแต่เด็กเลยหรือ ปะ เปล่านะครับ ผมยังไม่ได้ขโมยเลย เขากำลังจะขโมยเวลาที่มีค่าของหนูไปค่ะ เป็นขโมยที่ร้ายกาจจริงๆนะ
ทุกคนฟังทางนี้ครับ ฟังนะครับ ฟังดีๆครับ
เวลาเป็นเงินเป็นทอง เด็กๆคงเคยได้ยินคำนี้จากผู้ใหญ่บ่อยๆ นั่นเป็นเพราะพวกเขาเข้าใจดีว่าเวลามีค่าอย่างไร ยิ่งโตขึ้นก็ยิ่งมีงานและภาระต้องจัดการ ทำให้เวลาเหลือน้อยตอนนี้ เราอาจยังไม่เข้าใจว่าเวลามีค่าอย่างไร แต่ก็ควรเรียนรู้การใช้เวลาให้คุ้มค่าเสียแต่วันนี้ เพื่อเป็นรากฐานสู่การเป็นผู้ใหญ่ที่ดี พิจารณาดูว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่เป็นการเสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์หรือไม่ แล้วอะไรคือสิ่งที่ควรทำเพื่อไม่ให้เวลาที่มีอยู่สูญเปล่าไปเฉยๆ เวลาคือสิ่งที่ผ่านไป โดยไม่ย้อนกลับมาอีก ดังนั้นควรใช้เวลาทุกวินาที ให้คุ้มค่า อย่าปล่อยให้ผ่านไปเหมือนสายลม
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกัน episode ต่อไปนะคะ
ปรบมือสิครับ รออะไร